ยิ้มหวานให้ daddy เหรอ
ไหนยิ้มหวานยังไง ไม่ทัน
ไหนยิ้มหวานให้ daddy เหรอคนสวย ไหนยิ้มหวานยัง kiss kiss ยังยิ้มหวานให้ daddy โอ้โหไหน kiss kiss daddy ยัง kiss kiss ยัง kiss kiss เอาจะกินกาแฟ daddy ก่อน kiss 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 หน่อยได้ไหม โอ้โห อย่างนั้นเขาเรียกว่ายิ้มหวานเหรอคะแลบลิ้นด้วยเหรอ เบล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 ไหนวอวอสิ เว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  วอวอสิ
ว่าไงคะ
วอวอ เอาใหม่สิคะไหนลองวอใหม่แต่ดีเพิ่งล้างมือสบายมากเอาเลยเต็มที่หนึ่งสองวอวอ วอวอสิ
แล้วปู้ทำไงปู้
วอวอ โอ้เก่งจังเลย วอสนุกมาก
โอ้โห
โอ้โหแล้วปู้สิปู้ปู้ปู้ ปู้แล้วปู้ปู้ปู้